ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง กองสลากฯ ร่อนจดหมายประกาศด่วนเดือนสิงหาคมออกหวยครั้งเดียว พันโทหนุน ศันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดเผยถึงการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เนื่องจากในวันที่ 1 สิงหาคม 66 ตรงกับวันอาสาฬหบูชา และวันที่ 2 สิงหาคม 66 ตรงกับวันเข้าพรรษา จึงเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา และเป็นวันหยุดราชการประจำปี 2566 โดยคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลในการประชุมเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 ได้มีมติเห็นชอบให้เลื่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 สิงหาคม 66 เป็นวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ดังนั้นในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในเดือนกรกฎาคม 66 จึงมีทั้งหมด 3 ครั้งในวันที่ 1 กรกฎาคม 66 วันที่ 16 กรกฎาคม 66 และวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ขณะที่ในเดือนสิงหาคม 2566 จะเหลือการออกสลากเพียง 1 ครั้งคือวันที่ 16 สิงหาคม 66 ขอบคุณสยามนิวค่ะ